ศิลปินพระเอกยอดกตัญญูหัวหน้าผู้นำทีมงานพร้อมแล้วที่จะมอบความสุขและความบันเทิงกับพี่น้องแฟนๆในค่ำคืนนี้ เริ่มจากพระเอกยอดกตัญญูผู้พี่ ว่าที่ร้อยตรีสุมิศักดิ์ผลล้ำ ชิงดาวมาสร้างฝันครับ
สวัสดีครับ ฝนถิ่มฟ้าเมื่อกลางพรรษา น้ำนา กัดหนา ปลาขอนดินตายควายบักโต เจ้าเมืองเฟืองแห่ง นกแขนเวนห้องห้อยงากันของสุกเอาคนแรง ตกไหวมันน้องงานแต่งมากะแรง กระเป๋า มันอุกอังเอาเขาอยู่เล่าเหลือหน่อยลอยลอ ทอก็สอเพิ่นไม่ออกขอเงินเก่า อยู่บ้านบ่ได้ไปหาทำงานมาใส่เขา ค่าดองคือต่อขายเขา ไปบ่สมเบา คือเอาจ้า หน่อย กระเป๋าเสื้อผ้าพาขึ้นใส่บา อำลานา รถแล่นตามทางส่องนอกหน้าต่างนั่งเมื่อใจลอย บ่ฮู้เมื่อใด สิได้คืนมาหาคนที่คอย ชีวิตเมื่อนี้สิถอยคือจอกแห่ลอยไปตามน้ำไหล ต่อจากนี้ไปความหวังตั้งไว้ฝากโชคชะตา ดิ้นรนค้นหาทางตลาดจากเป็นจังใด แม่นใดคือเว้าที่เฝ้าคืนมา ตามสัญญาไว้ หากเทวดาเห็นใจก็คงสิได้คือดังที่ต้อง ครับครับสวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานนะครับที่หักทางครับที่มาทางกทมแห่งนี้ครับจะได้ขอฝากนะพี่น้องขอฝากผลงานการแสดงและศิลปินระเบียบวาทศิลป์ให้พี่น้องซอยพิจารณาเด้อ กระเป๋าเสื้อผ้า ใส่บา อำลานาลา รถแล่นตามทางส่องนอกหน้าต่างนั่งเมื่อใจลอย บ่ฮู้เมื่อใด สิได้คืนมาหาคนที่คอย ชีวิตบ่มีสิถอย คือทอกแค่ลอย ไปตามน้ำไหล ต่อจากนี้ไปความหวังตั้งไว้ ฝากโชคชะตา ดิ้นรนค้นหาทางสลาจับเป็นจังใด แม่นใดคือเว้าสิเป้าคืนมา ตามสัญญาไว้ ฝากเอกตัวใด ใจก็คงสิได้ ที่ดังที่ฝัน ครับขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ อาจจะไปทำบุญเด้อ ทำบุญอยู่โทโยฮะมอเตอร์ ครับ
พระเอกยอดกตัญญูผู้น้องคุณเอกภักดีพลลำลำนำอีสาน
รับ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง ข้ามผู้ผานมา ฟังเสียงฝนสะอื้น ฟังเสียงลมพัดอูปานเสียงสู้ ห้องสั่ง แฟน ห้องสั่งแฟน เออ เออเออเออ ละนา แดนแผ่นดินอีสานยังยืนนานแต่การก่อมา แม่โขงกอดแฟนไทยเฮาทุ่งคอยคุณเจ้าลุงป้านาอา ดิ่งเหือนเหนืออันว่าเกลือเหือนใต้พึ่งพาอาศัยละข้าวน้ำสำราญข้าวน้ำละข้าวน้ำสำราญ มวนซื่นโฮเซลแม่นแล้วอีสานพื้นดินกันนานแห่งโหดด้วยร่างแต่ใจของคนบ่บ่นบ่งอตุ้มอายตุ้มน้องให้ นาน้ำจิตำใจละแขกไปแขกมาตอนรับเหมือนว่าเป็นพี่น้องซุ่มแซมพี่น้องละพี่น้องซุ่ม จากเทือกเขาไกลไหลมาบ่สูญคือสายน้ำมูลบ่เคยเหือดแห้งน้ำชีน้ำเปล่าน้ำคลองน้ำเลยน้ำแม่เอ๋ยทุกเป็นทุกแห่งเสียงแคนเสียงซอละอ่อนรอพี่อ้อยอ้อยอิงสะพอยฟังแล้วมีแหงดอกตูมดอกจานละบานเบ่งยวนเย้าและดอกกาสะเลาและดอกสาสะแบบ้านเฮาเมืองเฮาแต่เก่าแต่คนเป็นตาอ่อนซ้อนอยู่ดีมี โอ้ยแต่ละปีคนที่กันหลายข้าวของวัวควายละบ่ได้ไกลจากแหล่งเป็นจังใดน้อ ที่พ่อที่แม่หากินรอแลกอากาศข้าวกะแกงเสียงลำกะบ่แน่นเสียงแคนกะบ่หวาน ลำอีสานละแห้งโหยโรยแรงฟังเสียงเพลงนี้จงอยู่ดีมีแหงชื่นบานทุกแห่งเถิดพี่น้องหมู่เฮา พี่น้องละพี่น้องหมู่ พี่น้องละพี่น้องหมู่
เชิญชวนต้อนรับสองหัวหน้าผู้นำทีมงานแน่พี่น้องครับ
ครับขอบคุณเลยนะครับรอยยิ้มและเสียงปรบมือก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องผู้มีพระคุณกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ทุกๆคนนะครับที่เสียสละเวลามาให้แรงเชียร์แรงใจกับระเบียบวาทศิลป์ซึ่งวันนี้ก็เป็นมือแรกครับที่ระเบียบศิลป์ได้มีโอกาสเปิดฤดูกาลและมาพอหน้าพี่น้องชาวกทม ดีใจหลายครับที่ฝนยังเป็นใจให้โยถึงสิมาก่อนจักน้อยก็บ่เป็นหยังตากนี้ไปก็คงสิได้เบิ่งกันจนว่าวินาทีสุดท้ายคงสิบ่มีฝนคงสิบ่มีอุปสรรคแต่มื้อนี้จะได้ก็ตามซากะออกตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราเปลี่ยนเนาะ
เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่3ที่4พี่น้องตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาความพร้อมหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องขาดตกบกพร่องขอกราบขออภัยพี่น้องหลายนะครับโดยเฉพาะหน้าเวทีนะครับสั่งยูซิตี้พี่น้องซิตี้อันเก่ามันใหม่หมด นะครับก็เลยสั่งชุดใหม่พัฒนาจากเมืองจีนนะครับการย้อมสีเวทีอาจจะผิดพลาดนะครับเอาที่ไหนก็ดีบ่ดีก็ถือว่าระเบียบว่าจะเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องก็แล้วกันย่องเอานะครับดีเขาก็จะเฝ้าย่องนะครับผมบ่ดีก็จะเฝ้าตีนะครับผมเป็นพี่เป็นน้องกันระเบียบว่าจะสินถ้าบ่มีพี่มีน้อง นะครับก็บ่ถึงมาอยู่ในจุดนี้เข้าสู่มือนี้ และวันนี้ขอบคุณไปหลายคำหลายฝ่ายนะครับขอบคุณไปยังเจ้าของสถานที่ ครับสำนักงานเขตนะครับอันนี้เป็นเขตจตุจักรนะครับขอบคุณไปยัง เครื่องเสียงเอกเศร้าเชื่อพุ่มพี่น้องที่อนุเคราะห์ให้ทีมงานระเบียบวาทะศิลป์มาใส่ในฤดูกาลนี้ นะครับขอบคุณไปยังสปอนเซอร์ว่าจะเป็นสบู่อิงออน
ครับ
นะครับหลาย
สวยจริงอิงออนได้พอฝากพี่น้องไว้นำนะครับพร้อมกับบริษัทบุญรอดนะครับเทรดดิ้งนะครับพร้อมกับบริษัทกรุงเทพบันเทิงนะครับวันนี้ที่นำพาคาราวานของระเบียบวาทะศิลป์มาหาพี่น้องครับ
ครับ และการระบบไฟนะครับขอบคุณไปยังดีเทนกรุ๊ป
ครับ
นะครับแต่ว่าบัตรลงโบสถ์เลยพี่น้องเดี๋ยวค่อยขยับขยายไปสั่งไฟมาหลายอยู่
ครับผม
นะครับ
เจ้ามือนี่แดนเซอร์สิบ่หาวปานใด
เป็นยังพ่อ
เต้นอยู่หลังตู้ลำโพง ว่าปกติสิเต้นอยู่หน้าตู้ลำโพง
ครับ
มื้อนี้เต้นอยู่ทางหลังกับทางข้าง
แล้วก็ได้ยินเสียง
เสียงเลยว่าเราใจปานใด
เพราะว่าเพิ่นพี่น้องเปิดแห้งบ่ได้เด้อนะครับปกติมันดังได้หลายกว่านี้เปิดพ่อได้ฟังเดี๋ยวมันจะกระทบรองเรียนและทนพุทธิมาทางหลังสิพ่อได้เรียนนะ
ครับ ครับ ครับ
นั่งปฐมสิรอยคิว
ครับ
และก็หลายคณะสิรอยคิวมาพบปะพี่น้องในสถานที่ใกล้ๆในละแวกนี้นะครับ
ครับ
อ่ะมวนก็ก็ได้
ครับ
บ่หลายใหญ่ห้างบื้นไปใส่ก่อน
มือไปหาพี่น้องอยู่ทางบางกะปิครับมืออื่นอยู่
ครับ
ตะวันหน้าเนาะพ่อมืออื่นครับ
ตะวันนา
แล้วสิมีมาอีกเบอร์หนึ่งด้วยเนี่ย
ตะวัน วันที่4วันสันพ่อวันที่4 กลับมาอีกครับ4
ซี
ตุลานะครับเอาจังเบิงรอบหน้าจะเป็นกอนเตยนะครับ
เขาว่าลูกชายพ่อมาอยู่พ่อเขามา
ผู้ใดลูกไส้เจ้า
นะ
ผู้ใดลูกไส้พ่อ
สีหานุ
คอยไล่ไปได้แล้วคอยโพสได้แล้วพ่อใดไหนไปนอนแล้ว
ไปนอนจังไหนเลยเนี่ย
เอาให้ไปนอนจะมาเป่าอีหยังน้องมือเห็นเบียกเห็นงานได้
พ่อพันออกมาประกาศไปนอนเราต้องถามเบิ่งพ่อเรา
ไปนอนซะเด้อไอ้สันชัยจะมาหาเป่าอะไรถอพ่อเจ้าน่ะ
ไอ้บีดกับเขาไปหาแล้ว
โอ้พี่มาแล้ว
ครับผม
โอ้ขอบคุณหลายๆกูรูหมอลำทุกท่านนะครับและกับทุกกระจกสองเงาคำติชมจากพี่น้องทุกท่านนำนะครับ
ครับ เอาอันนี้บอกว่าอายดิ
ครับ
บอกว่าอายไปบอกยุเซฟพอกบอกคำเดียวล่ะ
เพราะว่า
ระเบียบวาทะศิลป์ได้ดีเท่าสมือนี่ ย้อนสันชัย
ครับ
อันนี้พ่อแม่อย่างนี้เพราะว่าสันชัยเรากล้าตีตรง
ครับ
เรากล้าบอกตรงๆเรากล้าตีตรงๆที่กี้เครียดให้เราโย
ครับ
พ่อบัดมาเบิ้งเอ้าแม่อีหลีตัวละไอ้แม็กมันก็อ้วนกระเตียอีหลีตัวละ ก็แม่นความเล่าน่ะนะ
แม่ หันคอยจ้อยเขาก็ว่าคอยเป็นโรคสำหรับพ่อ
อันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็เป็นกระจกส่องเงาแล้วก็เป็นเสนอแนะคำแนะนำต่างๆให้ระเบียบว่าสิ่งได้แก้ไขปรับปรุงนะครับจังใดมันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยไปก่อน
ครับ ครับ ครับ
เอาบัดนี้มาพาพี่น้องมวลก็เดี๋ยวก็จะสิมาไล่
เอา ครับเตยจากสองก่อนจากสองพระเอกนุ่มก็ได้เอาซะ
แม็ก เจ็บเลย
โอ้แจ้งกระเป๋าเอาอาจารย์เตยจะส่งผลงานก่อนครับเดี๋ยวเบื้องช่วงในช่วงต่อไปนะ
เอาอาจารย์ ฮักอีหลีหรือฮักอีเลน
เอาพอๆกันก็ได้
ครับ
เอาเพลงไหนก่อนเอา
เอา
เพลงอย่างก่อน
รอเมียพี่เผือก่อน
รอเมียพี่เผลอเอา
มา
อาจารย์มือคีย์บอร์ดไหม
ก่อนล่ำไม่ล่าสุดพี่น้อง
เอาจับโจทย์ดูเอา
มือคีย์บอร์ดมามือนี่เลยนี่คือประกาศหาดู ทนรอพี่บ้างจะหาทางแวะไป ขอเสียงคนโสดแน่ โอ้หลายอยู่ตัวนี้เนี่ย
ฟังเด้อพอโสดก็ดี
บ่ชัดบ่ได้ยิน
เอาไหมเสร็จแล้วพี่น้องโสดก็ดี
โอ้ดี ให้ ใจคนมีเมีย ผู้จอบลอยสิลงว่า รอบ่นานเด้อน้องเมียเผลอเจอกันไหม ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แบ่งปันกันเด้ น้อง คนงาม ขอบคุณลูกเพลงนะครับอีสานลำซิ่งนะครับ เห็นใจคนมีเมียเรียบนาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาซ้ำไปเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใจอยู่ทุกวันเวลาเรื่องภรรยา ไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติผมธรรมดารอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักษาอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยป่าเคยปล่อยทดอีกหน่อยขอเวลาพี่บางทางน้องยังเหงาไปได้เจ้าหูกันแฟนบางคนห่างกันมาและโดนก็มีเวลายอมเสียสาวให้ คนไกลทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ามีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วชื่นชมแล้วรถรักไม่จางกลางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้ากอดกอดเมียกอดลูกลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ ฟังขึ้นเบอร์เปิดไปแล้วฟังขึ้นเบอร์เปิดไปแล้วแล้วเมื่ออีกสิเจ้าเมียไอ้พันทางว่าหนักใจที่เศร้าที่ผัวผิดอย่าลืมพี่ใด วันใดถ้าโอกาสมี พี่จะรีบไปทันใด จะไปกอดหอมน้ ยังชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียมีเหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอย่ากลัวใครว่าชั่วช่างเขาชาวบ้าน รอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการเสริญอย่าน้อยใจ บอกให้ไปนอน เป็นจังไดถือว่าเป็นเมียอายเป็นจังไดถือว่าเป็นเมียอายบ่หมายว่างปะปล่อยโอ้เธอผู้น้อยเห็นใจอายแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็รอและต่อเพื่อให้เบิ่งมา คิดถึงตาหวานลูกแสนโส คันบอกไปนอนสิโพดดา ไปได้พี่ขอบคุณสำหรับน้ำใจทุกบาทขอบคุณลูกใจได้ ขอบคุณลูกดิวนะครับ ดิวไม่เอาทองไม่พ่อใส่สักเส้น พ่อเอครับรับรางวัลครับ ขอบคุณพี่นุ๊กด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับไอ ฮักอีหลีหรือฮักอีเด่นจากพ่อเปียลังสพี่น้องฟังช่วงนี้ครับ
อายอุบลเงาเหลือคนสาวคนนั้น ย้อนมาบุญอายเพราะเธอขอให้ได้มีคู่คือเขา สำเนียงภาษา ก็แปลกไปจากผู้ยามเก่า ยอด รอเนื้อตั้งเขา สาวได้ฟังเจ้ากลางหาดัง แสนดีใจเหลือเมื่อเจ้ามาอาสาเคียงข้างบอกที่มา คอยล้างลบความเหงาที่ทิ้งไป เว้าจริงบ่น้อ หรือเพียงน้อยอายดีใจ สาธุแน่คนไกล อย่าตัวอายก็เด้อ หักอีหลี หรือว่าแค่มาต่อเล่นตัวให้เรา แล้วพอเห็น ไป หากินสี จริงใจ คือปากเว้ากับคงสิดี น้อง คนนี้เกิดมาหลายปีบ่เคย อาย ให้น้องรู้ตัว คนอุบลแม่เด้อน้องลา ย้อนคำว่า สนา อายมา มาลาบ่ลาย บอกหักอายแน่ ให้หักจริงแต่ทิ้งอายไป เมื่อปล่อยอายต้องเสียใจ มันน้ำตาไหล ลงสองตา จริง
กดดันให้
นี่แหละคนที่ให้ฉายาหมอลำดาราลูกปี
ขอบคุณน้องจี๊ดครับ โอ้ยมาครบเลยมือนี่กูพูด อะไร
อีหลีหรือว่าแค่มาหลอก ตัวให้หัก แล้วก็เว้น อายไปหลายสิ หากน้องจริงใจ คือปากเว้ากับคนที่ดีน้องว่าอายคนนี้เกิดมาหลายปีบ่เคยเป็นอาย ให้น้องรู้ตนคนบนแน่เด้อน้องลา ย้อนคำว่าสนา อายก็มาอาภาบ่ลาย บอกหักอายแน่ ให้หักจริงอย่าทิ้งอายไป อย่าปล่อยอายต้องเสียใจเพราะน้ำตาไหล ลงสองตา
โอ้ยหมดเลยแหละขอบคุณแม่แนนรังสิตครับ ขอบคุณครับ สดๆจากบ้านนะพี่น้องครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆพี่น้องพี่น้องเอาว่าสิเอาคือกันกับเฮานี่แหละเนาะ
แม่พ่อเอาจี้ใจพี่น้องจะน้อยมากหรอกนี่คือพี่น้องหลายท่านจะเบิ่งสกิปโชว์ภาคอีสาน